น้องทราบไหมคะว่าบางสายการบินมีกฎห้ามลูกเรือแต่งงานภายใน สามถึงห้า ปีแรกนะคะ มีกฎสำหรับลูกเรือที่แต่งงานกับลูกเรือด้วยกันเอง หรือลูกเรือที่แต่งงานกับนักบินในสายการบินเดียวกัน จะถูกบล็อกไม่อนุญาตให้บิน flight เดียวกัน เอ๊ะทำไมสายการบินเขาถึงทำแบบนั้นนะ คลิปนี้พี่จุ๋มจะมาเล่าเบื้องหลังไปเริ่มกันที่กฎแรกก่อนก็คือที่เขาห้ามลูกเรือแต่งงานนะคะ ภายใน สามถึงห้า ปีเนี่ยเหตุผลอย่างแรกเลยค่ะ ก็คือช่วง สามถึงห้า ปีแรกจะเป็นช่วงที่สร้างตัวหรือว่าสร้างอาชีพนะคะ คือด้วยความที่ลักษณะงานนะคะตารางแน่นอยู่ตลอดเวลานะตั้งแต่การ train และการอบรมและสมัยพี่จุ๋มบินเนี่ยโอ้มันแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวจริงๆนะทุกคน เราตื่นมาต้องไป train เนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เช้าเลย ไปจนถึงตอนเย็นนะคะ แล้วกว่าจะไปถึงบ้านไหนจะต้องไป study เพิ่มอีกทำการบ้านท่องจำนะคะ มันมีเรื่องของการท่องจำเนี่ยเยอะมากเนาะในช่วงระยะเวลา สอง เดือนเนี่ยเวลาก็น้อยมากๆ พี่จุ๋มมองว่ามันก็เป็นกฎที่ make sense นะ จริงๆ ถ้าไม่มีกฎถึงเรามีแฟนนะตอนนั้นเราก็คงไม่มีใจที่จะไปคิดเรื่องแต่งงาน